กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับเราเดินทางมาเยี่ยมตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวนะครับโดยเดินทางมาถึงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่เลยทีเดียวครับผมอยู่กับพี่แม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่แม่เป็นเจ้าของร้านอะไรครับ
บ้านขุนการเกษตรค่ะ
บ้านขุนการเกษตรนะครับปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างลูกค้าเยอะขึ้นไหมฮะ
เยอะค่ะ
อืม
ปัจจุบันนี้คือโอเคเลยเพราะว่ามดเขียวติดตลาดติดร้านแต่ต้องมีมดเขียวตลอดค่ะ
ตลอดเลย
ตลอดค่ะขาดไม่ได้เพราะว่าเขาใช้กันทุกคนเลยที่เป็นเกษตรกรแถบนี้
อืม อืมนะครับทำไมเกษตรกรเขาถึงให้ความสนใจมากขึ้น
คือเขาใช้มาหลายยี่ห้อแล้วเขาบอกว่ามันไม่มันใช้ไม่ได้มันไม่ได้ผลแล้วทีนี้เขาก็เลยใช้มดเขียว
อืม อืมฮึ
ใช้เปลี่ยนมาใช้มดเขียวแล้วทีนี้ก็คือต้นกล้าแล้วก็พืชผักที่เขาใช้อยู่
อืม
สวยขึ้น
อืม
ดีขึ้นเขียวนานเขียวทนอะไรเงี้ย
ครับ อืมชาวบ้านที่นี่เขานิยมเอาไปปลูกอะไรบ้าง
ปลูกพริกมะเขือกะหล่ำปีถั่ว
อืม
ถั่วลันเตา
อืม
ฟักทองทุกอย่างที่เขาปลูกอะค่ะเขาจะใช้มดเขียวจะต้องมีมดเขียว
ใช้ของเราหมดเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ตั้งแต่เพาะต้นกล้า
ครับ
ผสมในวัสดุเพาะ
ครับ
แล้วก็เอาไปเพาะในถาดเพาะแล้วก็ถึงจะแล้วก็ย้ายไปปลูกอีกทีก่อนจะปลูกเขาก็จะเอาไปรองก้นหลุมอีกทีหนึ่ง
อืม อืมครับอะไรของเราขายดีที่สุดครับ
อินทรีย์ที่เป็นผงอะ
แบบผงใช่ไหมฮะอ๋อที่นี่ก็จะนิยม
ค่ะตอนนี้ขายดีใช่
อื
แต่ต้องมีตลอดขาดไม่ได้เลย
ม ครับ
เพราะว่าตัวอื่นมันใช้แล้วมันไม่โอเคเขาก็เลยไม่เอาละ
อืมมันพิสูจน์ได้เห็นจากจากผลผลผลิตที่ได้นั่นเอง
ใช่ค่ะ
อืม
ต้นพืชด้วยต้นพืชจะเขียวอวบสวย
อืม
ตั้งแต่ต้นกล้า
ครับ
ต้นกล้าจะขึ้นสม่ำเสมอ
อืม
ค่ะ
คือชาวบ้านที่นี่ก็คือพิสูจน์ให้เขาเห็นนั่นเองว่าเอ้ยทำแล้วมันดีขึ้นปลูกแล้วมันดีขึ้นจริงๆนะครับปีหน้ากำลังจะมาถึงมีมองแนวโน้มต่อไปในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์ขนาดตามมะเขียวของเรายังไงบ้าง
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ แนวโน้มก็ค่ะก็คือคงต้องใช้ตลอดไป
อืมฮึ
เพราะว่าคงไม่มีตัวไหนที่จะมาแทนได้เพราะว่าเกษตรกรเขาไม่ใช้ตัวอื่นพี่ลองมาหลายตัวแล้ว
อืม
คือเขาจะเน้นตัวนี้
ครับ
ค่ะ
คือว่าคือพี่พี่แม็กก็คือขายตัวอื่นมาก่อนด้วย
ขายค่ะตัวอื่นเคยขายมา
อืมอืม
ก็เลยตัวอื่นขายไม่ได้แล้วก็เลยแบบเอามาก็มันไม่ได้ก็เลยเอามดเขียวมาอย่างเดียวก่อน
อืมอืมตอนนี้นะ
ตอนนี้ค่ะ <laughs> คือโอเคเลย
นะครับผมเอาเป็นว่าปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียวของเรานะครับน่าจะเป็นสิ่งที่การันตีได้นั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับผมแล้วปัจจุบันนี้เกษตรกรในพื้นที่ที่ปลูกโดยรอบนี้นะฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาปลูกอะไรกันในพื้นที่ตอนนี้
เน้นหลักๆเลยมันจะมีพริก
อืม
พริกเม็ดยาวๆ
อืมฮึ
ที่เขาเรียกพริกหนุ่มนะคะ
ครับอืมฮึ
เขาจะเก็บเป็นพริกหนุ่มแล้วก็เป็นพริกแดงเป็นลูกสีแดงเขาจะเรียกพริกแดง
อืม ครับ
ถ้าเก็บเขียวเขาจะเรียกพริกยามเขียว แล้วก็มะเขือเทศท้อลูกใหญ่
อืม อืมฮึ
ฟักทอง
อืม
กะหล่ำปลี
อืม
ถั่วลันเตา
ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
จะอยู่ประมาณเนี้ย
พืชระยะสั้นนะฮะ
ใช่ค่ะพืชล้มลุก
อืม ก็ปลูกกันเยอะ
ก็ปลูกได้ทั้งปี ปีนึงก็ปลูกได้หลายรุ่น
อืม ครับ
หลายรอบ
อืมฮึคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับเราเดินทางมาณวันนี้นะครับอากาศค่อนข้างที่จะเริ่มเย็นแล้วแหละ
เย็นแต่ยังไม่เย็น
นะ แต่ยังไม่เย็นที่สุดเท่าไหร่แค่เพิ่งเริ่มต้นของความหนาวเย็นแค่นั้นเอง
เท่าไหร่ ค่ะ เย็นๆค่ะใช่
นะครับก็จะมีพืชต่างๆไม่ว่าจะเป็นเอ่อสตรอเบอรี่เริ่มยังของที่นี่
ก็เพิ่งจะเริ่มปลูกแล้วกำลังจะแทงดอก
อืม
ช่อดอกออกมา
อืม
มันยังไม่หนาวจัด
อืมนะครับ
ท่าน ค่ะ
แล้วก็ที่นี่นั้นเขามีแนวทางในการปลูกสตรอเบอรี่ที่บอกว่าเปลี่ยนแปลงไปจากปีหนึ่งที่ผ่านมานะครับซึ่ง
ใช่ค่ะ ย้ายเข้าไปอยู่ในโรงเรือน
ซึ่งเราจะติดไปติดตามดูกันแล้วกันนะครับไหนๆเราเดินทางมาเยี่ยมที่ตัวแทนนี้แล้วนะครับที่ไร่คุณหนูแห่งนี้นะครับสภาพบรรยากาศโดยรวมเดินเข้ามายังคงสดชื่นเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือสามารถสูดลมหายใจได้อย่างเต็มปอดเพราะที่นี่นั้นเป็นอินทรีย์ทั้งหมดเลย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับยังคงการันตีแบบเดิมอยู่เอาละคุณผู้ชมครับในครั้งต่อไปเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูก็แล้วกันครับในเรื่องของการที่ที่พี่แม็กบอกว่าทำสตรอเบอรี่
เน็ต ค่ะ
นะครับแต่ว่าปลูกเป็นแบบโรงเรือนนะ
ในโรงเรือนมีหลังคาอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ อืมจะเป็นยังไงติดตามได้ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด